ซื้อรถมาใหม่ป้ายแดง อยากปกป้องสีรถด้วยฟิล์มใสกันรอย แต่จะเลือกรุ่นไหนดีล่ะ เพราะมีตั้งหลายรุ่น ดูคลิปนี้เลยได้คำตอบแน่นอน สวัสดีครับ ผมโน้ตบ้านคนรักรถจังหวัดเพชรบุรีนะครับผมวันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำนะครับซีรีส์ฟิล์มนะครับสำหรับคนที่อยากปกป้องสีรถด้วยฟิล์มใสกันรอยนะครับเพราะในปัจจุบันน่ะก็มีฟิล์มนะหลากหลายประเภททั้ง TPH TPU แล้ว TPU ก็ยังมีอีกหลายเกรดหลายราคา TPH ก็ยังมีอีกหลายเกรดหลายราคา แล้วแบบไหนมันจะเหมาะกับเราอย่างไรบ้างนะครับมาดูกันนะครับว่าของโน้ตบ้านคนรักรถมีรุ่นไหนยี่ห้อไหนบ้างนะครับ อย่างแรกเลยนะครับของเรานะจะมีทำด้วยกันทั้งหมดอยู่ 2 แบรนด์นะครับได้แก่แบรนด์แรกคือ Amas นะครับเป็นแบรนด์แบบมาตรฐานทั่วไปนะครับผมแล้วก็มีอีกตัวหนึ่งนะครับเป็นแบรนด์พรีเมียมจาก APF นะครับผมเรามาดูกันนะครับว่าเจ้า 2 ยี่ห้อนี้มีตัวไหนราคาเท่าไหร่จุดเด่นจุดด้อยอย่างไรตามไปชมกัน มากันที่ยี่ห้อ Amas กันก่อนเลยนะครับผม Amas นะครับเขาก็จะทำอยู่ทั้งหมดอยู่ 5 ซีรีส์นะครับแต่ที่เราเอามาให้บริการจะมีอยู่ 4 ซีรีส์นะครับมี Red Series เป็นเนื้อ TPH และอีก 3 ซีรีส์นะครับคือ Blue Gold และ Platinum นะครับจะเป็นเนื้อ TPU นะครับมากันที่ตัว TPH กันก่อนเลยนะครับตัวซีรีส์เริ่มต้น Red Series นะครับ base ที่นำมาผลิตเนื้อ TPH เขานะครับเป็น Molecular TPH นะครับตัวนี้จะเป็นเนื้อ TPH คุณภาพสูงนะครับที่มีความหนาอยู่ที่ 170 ไมครอนนะครับส่วนกาวนะครับที่นำมาใช้นะครับจะเป็นระบบสเปรย์แล้วนะครับแล้วก็กาวเนี่ยเป็นตัวที่ดีที่สุดในตลาดของฟิล์มใสกันรอยในโรงงานที่ใช้กันเลยซึ่งจะไม่ค่อยเจอพวกกาวแตกนะครับผมส่วนตัว top coat ตัวนี้ก็เป็น top coat ที่มี hydrophobic effect และมี self healing effect ด้วยนะครับสามารถลบรอยขนแมวเองได้เมื่อโดนความร้อนนะครับผมแต่ตัวนี้นะครับก็จะมีจุดเด่นในเรื่องของหนึ่งคือราคาเขาไม่สูงนะครับนิยมเอาไปทำพวกภายในห้องโดยสารการติดพวกวัสดุ piano black นะครับรวมถึงติดภายนอกพวกตามจุดเสี่ยงต่างๆพวกเบ้ามือฝากระโปรงกันชนหน้าหรือติดทั้งคันก็ยังได้นะครับจุดเด่นคือราคาเขาไม่สูงนะครับผมทำทั้งคันนะครับอย่างร้านของเรานะทำทั้งคันเริ่มต้นที่รถไซส์เล็กสุดอยู่ที่ประมาณ 20,000 กลางๆเท่านั้นนะครับผมแต่ตัวนี้นะก็จะมีข้อจำกัดอยู่หลายข้ออยู่เหมือนกันนะครับข้อจำกัดแรกนะพอเขาเป็นเนื้อ TPH ใช่ไหมครับ เขาจะไม่ค่อยทนต่อแสงแดดเมืองไทย ถ้ารถที่ใช้หนักๆนะครับ หรือจอดตากแดดบ่อยๆเนี่ยครับ สีของเขาก็จะ drop เร็ว โดยเฉพาะรถสีดำ เมื่อใช้งานแบบจอดตากแดดบ่อยๆนะครับ ฟิล์มเขาจะเปลี่ยนสภาพเป็นออกขาวๆขุ่นๆได้เร็วนะครับผม ซึ่งก็จะเป็นข้อจำกัดของเนื้อ TPH นั่นเองนะครับ แต่ถ้าใช้จอดในร่มนะครับ คือพูดง่ายๆว่ารถใช้น้อย แต่ว่าเวลาออกถนนใหญ่ก็กังวลรอยหินดีด ตัวนี้ก็พอที่จะตอบโจทย์ได้นะครับ ในราคาที่เบาสบายนั่นเอง ตัวต่อมานะครับจะเป็นเนื้อ TPU นะครับ ก็ได้แก่เจ้า Blue Series Gold Series และ Platinum Series ทั้ง 3 ตัวนี้เป็นเนื้อ TPU ทั้งหมด และเบสที่นำมาผลิตก็เป็น BASF นำเข้าจากเยอรมันทั้งหมดนะครับ จะแตกต่างกันที่ความหนานะครับ มาดูกันที่เจ้า Blue Series กันก่อนเลยนะครับ หนา 170 ไมครอนนะครับผม อายุการใช้งานอยู่ได้ 3-5 ปี รับประกันให้ 3 ปีนะครับผม ส่วนเจ้า Gold Series นะครับ หนา 190 ไมครอนนะครับ อายุการใช้งานอยู่ได้ 4-6 ปี รับประกันให้ 4 ปี และเจ้าตัวท็อปนะครับ Platinum Series หนา 215 ไมครอนนะครับ อายุการใช้งานอยู่ได้ 5-7 ปี รับประกันให้ 5 ปีนะครับ สิ่งที่แตกต่างกันนะครับ เมื่อความหนาเขาเพิ่มมากขึ้นนะครับ เขาก็จะได้ 2 คุณสมบัติพิเศษที่เพิ่มขึ้นมาหนึ่งเลยนะครับ ก็คืออายุการใช้งานการรับประกันที่ยาวนานขึ้นเนอะและอย่างที่2นะครับ เมื่อเวลาขับเร็วๆแล้วโดนหินดีดมาใส่อะไรอย่างเงี้ยครับ โอกาสที่ฟิล์มจะฉีกขาดเนี่ยตัวหนาเนี่ยก็จะทำได้ดีกว่านะครับผม แต่ถ้าตัวบางถามว่าป้องกันได้ไหมก็ป้องกันได้ แต่ถ้าในความแรงเท่ากัน และขนาดของวัตถุที่ดีดเข้ามาในขนาดเท่ากันเนี่ยตัวหนาเนี่ยก็จะฉีกขาดได้ยากกว่าตัวบางนั่นเองนะครับผม ส่วนเรื่องความเคลียร์ใสความเงาใสนะครับ พอเขาเป็นเนื้อ BASF แล้วนะครับ เขาก็จะได้ความเงางามนะ อยู่ในระดับที่บอกเลยว่ามีความโปร่งใสเนี่ยค่อนข้างสูงมากนะครับ แต่ยังไม่ถึงขั้นเป็นแก้วนะ แต่เวลาติดลงไปบนสีรถแล้วนะครับ จะขับให้สีรถนั้นดูเงากว่าเดิม ดูเข้มกว่าเดิม ดูมันวาวกว่าเดิม และได้การปกป้องที่ดีกว่าเคลือบแก้วหลายสิบหลายร้อยเท่าเลยนะครับผม ซึ่งราคานะครับก็บอกเลยว่าไม่สูงอย่างที่คิดนะครับ Blue Series นะครับเริ่มต้นเพียง 30,000 ปลายๆ แต่พอเป็น Gold Series เริ่มต้นเพียง 40,000 นิดๆ และตัว Platinum สุดนะครับเริ่มต้นที่ 50,000 ปลายๆนะครับ ก็อยู่ที่ว่าใครอยากได้ความหนาเท่าไหร่นะครับ ก็เลือกกันเข้ามานะครับผม เพราะความหนามีผลต่อการใช้งานและอายุการใช้งานนั่นเอง แต่ถ้าบอกว่าอยากได้เกรดที่แบบไม่ธรรมดา อยากได้เกรดที่พรีเมียม เงาสวยแบบงาน detailing เลยนะครับ เราก็จะแนะนำแบรนด์ต่อไปเป็นแบรนด์ APF หรือ Armor นั่นเอง และตามไปชมกันว่าแบรนด์ APF นั้นมีซีรีส์ตัวไหนบ้าง ตามไปชมกันครับ มากันที่แบรนด์ APF กันบ้างนะครับ เจ้าแบรนด์นี้บอกเลยนะครับ เป็นพระเอกของร้านเรานะครับ เนื่องจากนะครับได้ความเงางามสูงกว่าฟิล์มใสกันรอยแบบทั่วๆไปแบบที่เรารู้จักนะครับ เพราะเทคโนโลยีที่เขามานำมาผลิตฟิล์มเนี่ยก็บอกเลยว่าเป็นเทคโนโลยีตัวที่ดีที่สุดนะครับในปัจจุบัน และก็เป็นตัวที่นำเข้ามาใหม่ในปี 2023 นี้ด้วยนะครับผม ซึ่งเจ้าฟิล์มใสกันรอยของเจ้า APF หรือเจ้า Armor เนี่ยครับจะมีอยู่ทั้งหมด 6 ซีรีส์ด้วยกันนะครับ ซึ่งจะแบ่งเป็นแบบเงานะครับ 4 ตัว และแบบด้านนะครับอีก 2 ตัวนะครับ มาดูกันที่ซีรีส์แรกกันเลยนะครับ Bright Series นะครับ Bright Series นี่นะครับเป็นเนื้อ TPU ที่วัตถุดิบผลิตจาก Lubiso นำเข้าจาก USA นะครับซึ่งเจ้า Lubiso นะครับต้องบอกเลยว่าเป็นวัตถุดิบที่ดีที่สุดนะครับเมื่อปี 2022 ลงไปดียังไงคือหนึ่งเลยมีความโปร่งใสสูงมีความเงาสูงผิวของฟิล์มนั้นเรียบสูงไม่ค่อยมีคลื่นผิวส้มไม่ค่อยมีคลื่นลอนฟิล์มนะครับมักจะอยู่ในแบรนด์ชั้นนำนะครับและมักจะอยู่ในรุ่น top ของค่ายนั้นๆนะครับซึ่งเจ้า Lubiso นี่นะครับก็บอกเลยว่า เนื้อของเขาเนี่ยมีความเหนียวและยืดหยุ่นและคืนรูปได้ดีกว่าเจ้า BASF นะครับค่อนข้างชัดเจนนะครับซึ่งมันจะมีข้อดีคือเวลาช่างติดตั้งไปแล้วโอกาสที่ติดไปแล้วความเนียนความละเมียดละไมและ detail ของงานเนี่ยจะดีกว่าฟิล์มที่เป็นเนื้อ TPU แบบ BASF นั่นเองนะครับเจ้า Bright Series นะครับมีความหนาอยู่ที่
170 ไมครอนนะครับ
อายุการใช้งานอยู่ได้ 4-6 ปีเรารับประกันให้ 4 ปีนะครับซึ่งเจ้าตัวนี้นะครับก็จะมีพวก effect self healing effect ลบรอยขนแมวด้วยตัวเองแต่ต้องโดนความร้อนนะถึงจะหายนะครับผมแล้วก็มีพวก hydrophobic effect น้ำเด้งๆเหมือนรถเคลือบแก้วแล้วก็ลดการจับตัวของมลภาวะและเคมีได้ค่อนข้างดีกันเลยทีเดียวนะครับซึ่งเจ้าตัวนี้นะก็เป็นรุ่นที่นิยมมากๆนะครับและของเรานะครับก็จะนำซีรีส์ตัวนี้นะไปติดพวกวัสดุภายใน Piano Black ทั้งหมดนะเป็นมาตรฐานของร้านเรานะครับและสำหรับลูกค้าที่ต้องการติดจุดเสี่ยงจำพวกแนวปะทะเบ้ามือฝาถังน้ำมันชายบันไดรวมถึงเซตด้านหน้าในวัฒนทั้งหมดเราจะใช้ซีรีส์นี้เพียงซีรีส์เดียวเลยนะครับในการติดตั้งให้กับรถลูกค้าเพราะเป็นวัสดุที่มีความทนทานสูงเงางามสูงถ้าติดตั้งหน้าคันนะครับราคานะจะเริ่มต้นเพียง 50,000 กว่าบาทเท่านั้นนะครับสำหรับรถไซส์เล็กสุดนะครับผม ตัวต่อมานะครับจะได้แก่ Luxury Series Diamond Series และ Diamond Extra เหตุผลที่เราต้องพูดทั้ง 3 ตัวนี้นะครับเพราะว่าทั้ง 3 ตัวเนี่ยเป็นวัสดุที่ดีที่สุดและอัปเดตด้วยสำหรับปี 2023 ดีกว่าเจ้า Lubiso ที่เราใช้กันในท้องตลาดด้วยนะครับคือ UTL USA เป็นเนื้อ TPU ที่โรงงานบอกเลยเคลมเลยว่าเป็นตัวใหม่ 2023 เท่านั้น ฟิล์มที่เป็นเทคโนโลยี 2022 ลงไปเนี่ยเป็นเทคโนโลยีที่ดีที่สุดคือแค่ Lubiso แต่เจ้า UTL นั้นน่ะดีกว่าเจ้า Lubiso ยังไงนะครับนี่เลยนะครับตอนนี้เรามีฟิล์มทุกรุ่นนะติดไว้โชว์นะครับ ถ้าเรามองนะดีๆนะครับเจ้า UTL เนี่ยความเคลียร์ใสเขาคือ 100% เหมือนแก้วครับเมื่อคุณติดลงไปบนรถสีขาวคุณจะไม่รู้สึกว่ามันอมเหลืองแม้แต่นิดเดียวสีเดิมนั้นน่ะจะขับออกมาอย่างชัดเจนที่สุดไม่มีผิดเพี้ยนเลยแม้แต่เปอร์เซ็นต์เดียวแต่ถ้าเจ้า Lubiso เนี่ยจะมีความผิดเพี้ยนบ้างเล็กน้อยประมาณ 3-5% นะครับถ้าเรามองดีๆเนื้อฟิล์มเขาจะมีความขาวนิดนึงนะครับนิดเดียวประมาณ 3-5% แต่ตัวนี้คือไม่เลยใสทะลุเป็นแก้วเลยนะครับแล้วก็มีความเรียบเนียนสูงมาก เนียนเรียบกว่า Lubiso เยอะมากๆนะครับแล้วเจ้าตัวนี้นะครับ top coat เขาพิเศษมากนะครับ เวลาเขาจะ self healing ตัวเองหรือลบรอยขนแมวตัวเองเขาไม่ต้องรอความร้อนครับเขาเกิดรอยปุ๊บสักพักหนึ่งเขารักษาตัวเองได้เลยจอดในร่มก็หายได้เองไม่ต้องโดนความร้อนจัดๆนะครับผมซึ่งเจ้าตัวนี้นะก็บอกเลยว่าเป็นเทคโนโลยีที่ดีที่สุดในตลาดฟิล์มใสกันรอยณปัจจุบันและบอกเลยว่าผมคิดว่าแบรนด์อื่นๆน่าจะยังไม่เป็น UTL น่าจะยังเป็น Luviso กันอยู่ด้วยนะครับซึ่งบอกเลยนะครับว่าเจ้า 3 ซีรีส์เนี่ย Luxury Diamond Diamond Extra นะครับจะต่างกันแค่เพียงความหนาและอายุการใช้งานเท่านั้น Luxury นะครับหนา 190 ไมครอน ได้ความเงางามที่เหนือกว่า และนิยมติดเต็มคันมากกว่า Bright Series นะครับ เพราะเพิ่มตังค์อีกไม่เยอะ ราคาเริ่มต้นเพียง 70,000 เท่านั้นนะครับผม แต่ถ้าบอกว่าขอหนาขึ้นมาอีก หนาจาก 190 เป็น 215 ไมครอน ตัวนี้จะเป็นรุ่น Diamond นะครับ ตัวนี้นะครับราคานะครับเริ่มต้นเพียง 110,000 บาทเท่านั้นนะครับ ก็จะเหมาะคนที่ขับรถเร็วๆ แล้วกลัวฟิล์มโดนหินแล้วฉีกขาดเป็นรูง่ายนะครับ ตัวท็อปสุดนะครับ ซึ่งคาดว่าในตลาดเมืองไทยเราเนี่ยน่าจะยังไม่มีใครหนาขนาดนี้นะครับ หรือถ้ามีก็น่าจะน้อยมากๆ น่าจะยังหาตัวเทียบไม่ได้นะครับ ท็อปสุดของร้านอื่นมักจะอยู่แค่ 200 210 215 ไมครอน แต่ของเราตัวท็อปสุดคือ 250 ไมครอนครับ หนาที่สุดเลยนะ เหมาะกับซุปเปอร์คาร์หรือคนที่ซิ่งจัดๆนะครับ และต้องการให้ฟิล์มเนี่ยมันอยู่ทนสุดๆนะครับ ก็คือ Diamond Extra นะครับ ตัวนี้นะครับ รับประกันให้ 6 ปีนะครับผม อายุการใช้งานเขาอยู่ได้ 6-8 ปีนะครับ โรงงานจริงก็เคลมมาเป็น 10 ปี แต่บ้านเรากับบ้านเขาไม่เหมือนกัน บ้านเราก็ลดลงมาหน่อยเหลือแค่ 6-8 ปีพอนะครับ ตัวนี้นะครับก็คือที่สุดของฟิล์มใสกันรอยแล้วนะครับ ถ้าใครอยากได้ดีที่สุดก็คือต้องตัวนี้ตัวเดียวนะครับผม และอีก 2 ซีรีส์สุดท้ายนะครับเป็นฟิล์มด้านนะครับ ฟิล์มด้านของเราจะมีทั้งหมดอยู่ 2 ตัวนะครับผมก็คือตัว 170 ไมครอน และตัว 190 ไมครอนนะครับวัสดุที่นำมาผลิตเป็นเนื้อ TPU แบบ Luviso นะครับราคานะครับผมสำหรับเจ้า 170 ไมครอนอยู่ที่ 65,000 บาทเริ่มต้น และตัว 190 ไมครอนอยู่ที่ 80,000 บาทนะครับผมสำหรับรถไซส์เล็กสุดนะครับซึ่งเจ้า 2 ตัวนี้นะครับจะต่างกันที่ความหนาและอายุการใช้งาน อายุการใช้งานของเขาถ้าตัว 170 ไมครอนจะอยู่ได้ประมาณ 2-3 ปี รับประกันให้ 2 ปี แต่ถ้าเป็นตัว 190 ไมครอนจะอยู่ได้ 3-5 ปีนะครับแต่เรารับประกันให้ 3 ปีก็อยู่ที่ว่าใครอยากได้หนาเท่าไหร่ก็เลือกกันนะครับเพราะราคาเขาก็จะต่างกันนิดนึงเหมือนกันนะครับผม แล้วเรามาสรุปกันนะครับว่าเราจะติดรุ่นไหนอย่างไรดีนะครับผมมาที่ Amas ก่อน Amas นะครับจะทำออกมาเพื่อออกแบบสำหรับคนที่มีงบประมาณไม่มากนักนะครับแต่อยากได้ฟิล์มใสกันรอยที่มีคุณภาพอยู่ในเกณฑ์ระดับมาตรฐานทั่วไปนะครับติดออกไปแล้วปกป้องได้จริงนะครับมีให้เลือกหลายความหนาตามงบประมาณนะครับตัวท็อปสุดก็ยังไม่เท่าไหร่ ตัวกลางๆก็ดีแล้วนะครับก็จะเหมาะกับคนที่มีงบประมาณมาเป็นตัวตั้งนั่นเอง แต่ถ้าคนบอกว่างบประมาณดีขึ้นได้อีก อยากได้ดีๆ อยากได้เงาเงาคมๆ ที่ดูแทบไม่ออกว่าติดฟิล์ม ก็ต้องมาที่ค่าย APF นะครับ ซึ่งเจ้าค่าย APF เนี่ยก็จะเหมาะกับคนที่ชอบงาน detail จัดๆนะครับ ชอบงานที่มีความเรียบเนียนสูง ความโปร่งใสสูงๆนะครับ ก็แนะนำ APF อย่างของร้านเรานะครับ ที่ขายดีก็จะเป็นรุ่น Luxury Series นะครับ และรุ่น Diamond Extra 2 ตัวนี้จะเป็นพระเอกของร้านเรานะครับ ซึ่งก่อนจะติดตั้งมาดูงานของจริงก่อน เพราะเนี่ยดูในคลิปเนี่ยผมก็บอกเลยมันดูได้เพียงผิวเผินเท่านั้น และก็แค่รู้แค่ว่าแต่ละซีรีส์นั้นแตกต่างกันอย่างไร ให้ดีเนี่ยคุณต้องเข้ามาที่ร้านเพื่อมาดูงานจริง ๆ กับรถที่ติดจริง ๆ ว่าเทคนิคการติดตั้งเป็นอย่างไร ติดตั้งสวยงามและเรียบร้อยแค่ไหน และมาดูตัวอย่างฟิล์มของเราได้นะครับว่าเนื้อแต่ละตัวนะครับ Molecular ที่เป็นเนื้อ TPH BASF หรือว่า Luviso หรือว่า UTL แบบไหนเป็นอย่างไร เพราะว่ามองจากกล้องเนี่ยมันก็อาจจะเห็น detail ไม่แตกต่างกันมากนัก แต่ถ้าดูด้วยตาจริงๆเนี่ยโอ้โห มองปุ๊บเห็นเลยว่า ตัวไหนต่างกันอย่างไรนะครับ ก็ลองมาดูงานจริง ๆ ก่อนได้ที่ร้านนะครับ และสุดท้ายนะครับ งานน่ะจะสวยหรือไม่สวยนะครับ ไม่ได้ขึ้นอยู่กับฟิล์มอย่างเดียวนะครับ ขึ้นอยู่กับเทคนิคการติดตั้งของแต่ละร้านด้วย ซึ่งปัจจุบันมีการติดตั้งอยู่ 2 แบบ คือแบบ freehand กรีดสดบนตัวรถ และการใช้ซอฟต์แวร์นะครับ เครื่องตัดตัดก่อนแล้วยกติดบนรถ ซึ่งก็บอกเลยนะครับว่าร้านที่ติดได้เนียนๆนะต้องทำได้ทั้ง 2 อย่างนะครับ ขึ้นสด 100%เลยก็ไม่ดีนะครับ เพราะจะทำให้หนึ่งเลยนะครับ มีโอกาสที่จะเกิดรอยคัตเตอร์บนตัวรถได้ และเส้นที่มันควรจะตรง มันก็อาจจะเลื้อยได้นะครับ เพราะการกรีดด้วยมือคนยังไงมันก็ไม่แม่นเท่าเครื่องนะครับ แต่ตัดด้วยซอฟต์แวร์มันก็ตัดออกมาได้ดีในระดับหนึ่งแต่เวลาเราติดตั้งจริงเนี่ยฟิล์มเขามีความยืดหยุ่นสูง มันก็มีการดึงการล้างการอะไรบ้าง มันก็ยังต้องใช้คัตเตอร์ในการเก็บงานอยู่ดี แต่มันจะช่วยลดนะครับลดการใช้คัตเตอร์ลงไปได้ประมาณ 90% นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นก็ดูนะครับสอบถามกันมาก่อนนะครับ ว่าร้านนั้นร้านไหนร้านอะไรติดตั้งแบบไหน ซึ่งของร้านเรานะครับเป็นซอฟต์แวร์ทั้งคันเท่านั้นนะครับ และช่างทุกคนก็สามารถใช้คัตเตอร์ในการเก็บงานได้เป็นอย่างดี และพิเศษกว่านั้นร้านของผมโน้ตบ้านคนรักรถ ซึ่งตัวผมเองก็ลงไปทำงานกับช่างด้วย เพราะฉะนั้นรถลูกค้าทุกท่านที่เข้ามาใช้บริการกับเรา จะต้องผ่านมือผมทุกคันอย่างแน่นอนครับ และยังไงนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์หรือโทรสอบถามรายละเอียดได้ที่โน้ตบ้านคนรักรถนะครับ และถ้าสนใจอยากใช้บริการกับเรานะครับ ก็สามารถติดต่อได้ที่เบอร์โทรและ Line ID ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับผม แล้วไว้พบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ไปกันก่อนครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ